สวัสดีค่ะอยู่กับช่องเจ็ดหนึ่งพาเพลินนะคะ วันนี้เราจะมา ไปจะไปที่ให้อาหารแกะนะคะ เราไปกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆกลุ่มที่เราเคยไปเที่ยวกันนะคะ แล้ว แล้วเราก็จะไปเอาต้นไม้ที่เราเคยปลูกไว้ด้วยนะคะ ที่เราลืมไว้นะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่ดูคลิปนั้นก็ไปดูได้นะคะ หรือว่าใครดูแล้วก็ดูอีกก็ได้นะ ตอนนี้นะคะ เรานะคะก็ถึงแล้วนะคะ คือแบบสวยมาก
อ่าเดินไปเลย เป็นไงสวยไหมพี่หมอก พี่หมอกชอบไหม พี่หมอกชอบไหมครับ โอ้ยข้างในสวย เป็นไงพี่ย่าสวยไหม ชอบไหมคะ
อาย่านั่นไงให้อาหารแกะ
ดูแกะก่อนเด็กๆอ่ะเดินมาเดินมาเดินมา จับมือดีๆจับมือดีๆ ไป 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 ไปไปดูดิดูดิ เฮ้ย ว้าว
เฮ้ยแม่หนูให้อาหารแพะ แพะหรือแกะ
แพะหรือแกะเอา อันนี้ก็คือรอบๆนะครับ สวยงามมาก สวยไหมคะสวยไหมสวยไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวตอนกลับเล่นน้ำด้วย
อ่ายืนถ่ายรูปกันข้างๆเป็นไงคะวันนี้ เป็นไงชอบไหม
ชอบค่ะ โอ้ยจะดันพี่ไปไหน
เป็นไงพี่พี่ย่าชอบไหมคะวันนี้
ชอบมากเลยค่ะ
เป็นไงคะ
สวยค่ะ
โอ้โห มาสองคนดูคุณสั่งอะไรครับเนี่ย ไปอดอยากมาจากไหนครับ
เสียชัดครับเสียชัด
มาเดียทัศน์ อือหือ
เน้น
ทุกคนจะต้องทำตามกฎของแต่ละที่เข้าใจไหม เขาอย่างเช่นเขาบอกว่า ห้ามมือไปโดนเราก็ห้ามมือไปโดนนะอ่าไปตามมา
อย่างเช่นต้นกระบองเพชรใช่ไหม
ใช่ค่ะนี้เขาจะเขียนว่า
อันตราย
อันนี้เขาเขียนว่าอะไรใครอ่านให้เพื่อนฟังได้บ้าง
อันตราย
อ่าอ่านเลยลูก
หนูอันตราย
อันตรายห้ามเข้าอยู่ในระหว่างการปรับปรุงขออภัย
อันตราย อันตราย
อืม
ความไม่สะดวก
เขตน้ำลึก สามเมตร
อืม ก็คือ
น้ำลึกสามเมตร
ก็คือตรงนี้เป็นเขตอะไรทุกคนน่ะจะต้องห้ามเดิน เดินชิดนี้อ่าไปเลี้ยงหนึ่งเลี้ยงหนึ่งเดินนำมา อ่าข้างๆก็จะเป็นน้ำกับต้นไม้มีให้เรียนรู้ธรรมชาติมาเดินตามมาเป็นไงวันนี้สนุกไหมดีกว่าเล่นที่บ้านไหมดีกว่าไหมครับ อ่าใครอยากจะไปลงดูต้นกล้วยบ้างยกมือขึ้น มามา มามา
ใครใส่จะโดดลงเหรอ
มาระวังระวังอ่าเก่งมาก
อีกแล้วโดดอีกแล้ว
อ่ามาดูมาดูมาดูมีอะไรบ้างใครใครลองบอกลุงสิ มีต้นอะไรบ้าง อ่ะพี่ด้าจับมือลุงอ่ะเหยียบ
ก็
มีดิน
เก้า
ด้วย
เก้าไป
มีต้นมะพร้าวกับต้นกล้วยที่หนูรู้
ไปอ่ะถูกต้องอ่ะ เก้า ไป อ่า อันเนี้ยใครเคยช่วยคุณพ่อคุณแม่ปลูกผักที่บ้านบ้าง
หนูค่ะ
นี่ต้นพริกเห็นไหมเห็นไหม
อันนี้หนูหนู
ทุกคนเห็นไหมต้นพริกเผ็ดนะ
ค่ะ
แล้วนี่ก็
นี่สวยออกดอก
อ่าห้ามเอามือจับค่ะห้ามเอามือจับ
อย่าเอาไปจับ
นี่แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้เนี่ยดูดิมีกล้วย
มะพร้าว
เห็นไหมเราปลูกกล้วยเราก็จะได้ดอกมันเห็นไหม
กับกล้วย
มีต้นแดงๆนะ
มะพร้าวกับกล้วยเหรอ
อ่าใช่แล้วนี่เขาเรียกว่าอะไรอะใครรู้บ้างเนี่ยยาวๆเนี่ยมันคืออะไร
ไม่อยากใส่อันเนี้ย
มันคืออะไร
งู งู
ไม่ใช่ เขาเรียกว่ารากครับลูกเนี่ยเห็นไหมมัน
ตอนนั้นหนูกำลังจะคิดเลยว่าเป็นในนิทานหรือเปล่าที่
เนี่ย มันเนี่ยมันมันไต่ไปได้ตามบ้านเลยนะ
ถือให้หน่อย
แล้วหนูไม่หนูไม่ใส่เหรอ
นึกว่าใน
ไม่ใช
ร้อนเหร่อ
นิทานที่มันเป็นโยนถั่วแล้วมันก็โตโตโตขึ้น
อ่าใช่ใช่คล้ายๆกันมันก็จะไปของมันเรื่อยๆ
แมงปอเหรอ
เห็นไหมแมงปอใครเห็นแมงปอบ้างอยู่ไหน
หนู
นี่ค่ะ
ใช่
เคยเห็นแล้วที่บ้านยาย
เนี่ยถ้าสมมติว่าถ้าเป็นแบบว่าเด็ก
หนูเคยเห็นที่บ้าน
ตอนแบบว่าเด็กถ้าเกเรใช่ป่ะชอบดิดปีกแมงปอแล้วมันก็บินไม่ได้เป็นการทรมานสัตว์อย่าทำนะ ไปเราไปเดินดูต่อกัน มาเลย
เราทำได้ มาค่ะหนูก็ดู
อือฮึอือฮึ
ตอนเด็ก
สวยมากตอนนี้
มันหวาน
ไป ไปอ้าว ลงเลย
เอาเมื่อกี้บิดยังลงได้เลยตอนบิดอันนั้นน่ะ
ไป อ่ะตำลึงด้วยตำลึงใครเห็นตำลึงมั่ง
ใบตำลึงหนูเห็นตำลึง
ใบตำลึง
ไม่รอแม่
ไปไปเดินมาเลย
ชอบก้อนหินแบบนี้ เพราะว่ามัน
มีลมมีดอกไม้เยอะแยะไปหมดเลยเพราะ
หนูชอบอุโมงค์แบบนี้แล้วหนูก็จะคิดสมมติมันแบบเป็นอุโมงค์ซากุระแล้วก็เดิน
อ้าวอันนี้เขาเรียกว่าอะไรใครอ่านได้
ลง
หอโออะไร
หอโอ
หอโอโห รออาละ
โอ้โห
โห
พออาภา
โหระพา
พอพา
อ่าเข้าไปดูซิเป็นยังไงต้นโหระพาใครพาไปดูซิ มีไหม
มีพริกด้วยค่ะ
อ้าวไม่มี
นี่มี
โดนหลอก นี่ผักชีฝรั่ง
ผัก
ผักชีอะไร
ผักชี
รออาวอ อ่าถูกต้องมาดู หุยกล้วยไม้บ้านใครมีกล้วยไม้บ้าง
หนูค่ะ
หนู
ค่ะ
อ่าหุย
ยาย่าเอ้ยไม่ใช่น้ำมนต์เดินไปตรงนั้นอ่ะ
อย่าพึ่งสิเขาอยู่ตรงนี้กันหนูจะเดินไปตรงนั้นได้ไง
ไปสิจะได้ไปพร้อมกัน
เออมาด้วยกันอ้าวดูหูยข้างในเป็น
เดินพร้อมเรานะ
กล้วยไม้แล้วก็มีดอกอะไรไม่รู้เนี่ยใหญ่มากดูดิใหญ่
ต้นนี้คืออะไรอ่ะพ่อหนุ่ม
อันไหนลูก
ขอบคุณมากเลยนะคะพ่อหนึ่ง
น่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้เฟิร์นเฟิร์นและอะไรก็ไม่รู้
พ่อหนึ่งดูถังใหญ่มาก
ใช่เดินออกมาเร็วเดินออกมาเร็ว
พ่อหนึ่งคะขอบคุณพ่อหนึ่งมากเลยนะคะที่พามาดู
ไป ใช่เราต้องเราต้องมีกิจกรรมทำลูก เราต้องมาพาเด็กๆมาดูสวน
เยอะ
ค่ะ พ่อหนึ่งครับ
ครับ
อยากเล่นน้ำมานานแล้ว
เฮ้ย บินจะเล่นน้ำเหรอ
นี่ไงดูก่อนดูก่อน
มาเดี๋ยวพาไป อ่าตอนนี้ก็จะเป็นแผนที่นะครับ
พายเรือ เดี๋ยวเราจะไปดู ที่เล่นโคลน กัน
ตามมาเร็ว
แม่แม่อยู่ป่าป่ามาอยู่ตรงนี้
นี่ไง วู้ฮู
มีส้นามเด็กเล่น
นั่งไงที่นั่ง
อ่าไปถ่ายรูปกันเร็วขึ้นไปถ่ายรูปกัน มันเลย นี่นี่ต้องจับนี้บินจับเชือก
ง่ายค่ะ
ครับโอ้โห พี่หมอกผิวมากเลยนึกว่าสไปเดอร์แมน
เออ
หมอกเป็นสไปเดอร์แมนอยู่แล้วเพราะหมอกไม่ใส่รองเท้า
รองเท้าไหม
เฮ้ยบินบินถึงด้วย เย้ เป็นไงสนุกไหม
แหละ
เอาละครับตามกันมาติดๆครับมา
เมื่อกี้พลอยใส่สไลเดอร์ลงมาตรงนี้
เอาละครับตามกันมาติดๆครับ
สไลเดอร์เฮ้ย
เอานะครับพี่น้ำมนต์ขึ้นมานะครับ
เฮ้ย ขอสไลเดอร์นะ
ปึ๊บปึ๊บโอ้โหคล่องแคล่วมากครับคนนี้
สไลเดอร์
อ้าวทำไมไม่ขึ้นทางนู้นน่ะ
มันไม่มีสไลเด
โทรศัพท์หนูอยู่
นี่อยู่นี่ลงไปแล้ว
อร์นี่ปลาตรงนี้ น้องปลา
ปลาครับ ไป ไปไปนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปด แปด
เราจะพาเด็กๆมาเล่นน้ำกัน เล่นมาบิน
เล่นทำไมหนูเห็น
เฮ้ย โอ้ย
โอ้โห
โอ้วันนี้ก็จะมีกิจกรรมให้ทำศิลปะ
ไฟสาย
ตอนนี้ก็มีกิจกรรมให้ทำศิลปะ หนูสนใจหรือเปล่า
สนใจสนใจ
ไอ้บินสนใจค่ะ
สนใจก็ต้องเดี๋ยวกลับมาเราจะ ทำอะไรกันบ้างจะเล่นศิลปะหรือจะเล่นน้ำเล่นน้ำต้องที่สุดท้าย
เล่นน้ำ
นี่ตรงนี้ก็จะเป็น
ต้นไม้หนู
ตรงนี้ก็จะเป็นปลูกผักเห็นไหม
ต้นไม้หนู
ปลูกผัก
เฮ้ยปลูกผักกัน
หายไปไหนอ่ะ
เห็นไหมปลูกผัก
ขอปลูกผักได้ไหมคะสนับสนุนกิจกรรมปลูก
ใช่ ก็คือเดี๋ยวเราจะมาทำทีเดียวให้ผู้ใหญ่กินข้าวเสร็จก่อน อ่า เราจะไปทีเนี้ยเดินกลับไปบอกพ่อว่า
ไหนเหรอคะต้น
มีอะไรบ้าง ปลูกผักศิลปะเล่นน้ำอ่ะไป
ต้นไม้พลอยใสอยู่ไหน
ใครอยากจะทำไข่เค็ม
หนูอยากทำอีกรอบเพราะว่าไข่เค็มหนูหาย
อ่า อ่าก็เดี๋ยวต้องมารอก่อน รอก่อน รอก่อน
หนูอ่ะตากไว้หน้าบ้านแล้วมันก็หายไปเลย
สู้สู้ สู้สู้
จะพังไม่พอนะ
เฮ้ยบิน บิน มองกล้องดิ ไงสนุกไหม
สนุก
เฮ้ยมาดิมาดิ
สนุกแต่ไม่สนุกสักพอ
ไปเอาพลอยพาน้องขึ้นไป ไป
ห้ามเกิน
เก่งมาก ตรงนี้ ไป ขึ้นมาเร็ว อ่ะยืนยืนยืน
แต่ต้องเปลี่ยนกางเกงนะ
อ่ะเดี๋ยวลงทีละคนเดี๋ยวลุงลงไปก่อน เดี๋ยวลุงลงไปก่อนจับข้างๆโอเคเก่งมากเห็นไหม
ใช่กับพี่ผู้หญิง ทำไมอะ
ทีละคนทีละคนไป
ได้แล้ว ไปไหม
โอเคนี่หนูทำอะไร
วันนี้มา
อ่านี่นี่มาหันกล้อง ทำอะไรคะ จะทำอะไร วันนี้จะทำอะไร
นี่นะพี่ไปเล่นวันนี้
วันนี้จะทำอะไร
เล่นน้ำ
อ่ะไปโชว์
อ่า มันเลอะ ดีมาก ถ้าไม่ป้ายมันจะเจ็บตูด
ถ้าไม่ไปนี่มีเลือดออก
Oh no!
เดี๋ยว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  เดี๋ยวลงได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำ
หนูบอกเลยนะพี่อย่าลงมาหนูนะเพราะว่า
ลงไปเลยเหรอ
ลองดู อ่ะไปพลอย
ถ้าเกิดไม่เอาคน
รอพี่ก่อน
ให้แม่พลอยใส่ลงก่อน
ถ้าเกิดไม่เอาคน
อ่ะลงกับพี่น้ำมนต์ก่อน
แล้วตรงตูดอะมันจะไม่ลื่นนะ
อ่ะทาไปดิถ้าทา
ตรงนี้เหรอคะ
ใช่เห็นพี่เขาบอกอ่ะทา
ไม่รู้
ไป เยอะหมด เฮ้ย ข้าวข้าวข้าวมาปักแบบนี้เรียงเรียงกันเนี่ยทำยังไงลองดิ
โอ้ยมันดี โอ้ยมันเป็นก้อนๆ
อยู่ในไมโครเวฟ เหมือนหนูอยู่ในไมโครเวฟอะค่ะ
ใช่เหมือนกันมันแบบเป็นก้อนๆติดอ่ะ ตอนนี้ตัวเราทะเลทลาแล้วค่ะ
อ่ะปลูกข้าวเร็วชาวนารอกินอยู่
โอเค
ทุกคนอย่าลืมไปติดช่องติดตามช่องเจ็ดหนึ่งพาเพลินด้วยนะคะ
อ่าปักปักลงไปปักลงไป
ยังไง อันนี้หนูเอาปักใหม่ได้ไหมเพราะมันลอยกระทง
ได้
นี่หมวก
ลอยกระทงลอยกระทง
พลอยทำดีๆทำดีๆพลอยเดี๋ยวข้าวตายทำดีๆทำดีๆ
เราจะต้องปลูกให้เมล็ดข้าวเติบโต
อืม
แล้วเราก็จะได้ มีอะไรอยู่กิน
นี่ไงเสร็จแล้วพ่อ
อ้าวหนูเอาออก
ลูกเอ้ย
ไปไปเอา ไปกับพ่อเนี่ย
นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆเป็นกำลังใจให้ พายไปงูนดิ
เขาหมุนได้วะ
นู่นเลย ไหวไหมเนี่ย ดันออกไปก่อนเออค่อยจับจังหวะ
ฝึกฝึกฝึก
ไม้ยาวๆมีก็ไม่เอาไป
ไหนอะ
เนี่ย <laughs> เอาไม้สั้นไป ดันดัน ต้องดันเออดันค่อยๆไป ดันไป ว่ายน้ำเป็นไหมเนี่ย
เห็นนี่
เออไปไปรับจ้างไป
ไปแล้วค่ะไม่ต้องแล้วค่ะ
ระวัง เฮ้ยทำอย่างนี้มันจะหลบเออเทอีกเทอีก ต้องเหยียบมาหน่อย หมอกเทลงพื้นหมดเหรอลูก ทริปนี้
ค่ะ
บอกความรู้สึกหน่อยดิ
จะมีไหมไง เอาเร็ว
บอกความรู้สึกหน่อย
เหนื่อยมาก
เป็นไง
เหนื่อยสนุกร้อน
ฮะ เหนื่อย
เหนื่อย
จริงเหรอ
แต่สนุกมากเลยค่ะ
โอ้โห
ได้ความรู้เปล่า
ได้ความรู้
รู้อะไร
ให้อาหารปลาค่ะ
ให้ความรู้ได้อะไรบ้างคะ
ให้อาหารปลาค่ะ
โอ้โห อ่ะคนนี้คนนี้สนุกไหม
สนุกไหมครับ
ไม่หนุกเลยโอ้โหเห็นวิ่งเลย
วันนี้เล่นอะไรเล่นอะไรบ้างครับ
ได้อะไรบ้าง
เล่นอะไรบ้างครับ
ระบายสีครับ ระบายสี
เป็นไงพี่น้ำมนต์สนุกไหม
ก็สนุกเหมือนกันค่ะ
รอเอาไปขึ้นไป สัมภาษณ์ไปคุยไป อะไรสนุกสุดชอบไหนสุด
ชอบตอนที่ พ่อหนึ่งพาไปเดินดูแบบเนี้ย
เดินดูธรรมชาติใช่ไหม
ใช่
อ่าหลบหลบหลบคุณยายก่อนอ่าเราเดินซ้ายลูก โอเค ที่นี่สวยไหมคะ
สวยค่ะ
อืม ก็วันนี้นะครับกลับแล้วนะครับ ค่อยพบกันครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ